การไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.จัดประชุมชี้แจงแบบประเมินผลมาตรฐานสถานศึกษาดีเด่นด้านพลังงานโครงการ Energy Mind Award สองพันสิบห้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมและทำความเข้าใจแก่สถานศึกษาในการเข้ารับการประเมินผลในช่วงเดือนมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นางเรวดีสุทธินุ่นรองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงเปิดเผยว่าในปีนี้นับเป็นปีที่ แปด ของการดำเนินโครงการ Energy Mind Award มีสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการรวม แปดสิบ แห่งซึ่งสถานศึกษาที่เข้ารับการประเมินจะได้รับฟังรายละเอียดของแบบประเมินผลจากสมาคมพัฒนาคุณภาพสิ่งแวดล้อมสร้างความรู้ความเข้าใจเพื่อให้สถานศึกษามีความพร้อมในการจัดเตรียมรายละเอียดข้อมูลสรุปผลการดำเนินงานให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์การประเมินเพื่อวัดผลการดำเนินงานและจัดทำมาตรฐานสถานศึกษาดีเด่นด้านพลังงานระดับ หนึ่งถึงห้า ดาวตลอดจนให้เกิดการปรับปรุงและพัฒนาการใช้พลังงานในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน
จากข้อมูลที่เราเก็บมานะคะดูจากเรื่องค่าไฟเป็นหลักเลยนะคะจะพบว่าหน่วยงานหรือว่าสถาบันศึกษาที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะคะประมาณเกือบสองร้อยโรงเรียนค่ะ มีสามารถลดเรื่องการใช้พลังงานได้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้เฉพาะทั่วๆไปนะคะเป็นค่าเฉลี่ยแต่ว่าถ้ามองเฉพาะสถานศึกษาที่ได้มาตรฐานดีเด่นระดับห้าดาวเนี่ยสามารถลดพลังงานได้ถึง ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวค่ะ
ทั้งนี้จากการดำเนินโครงการ Energy Mind Award ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันพบว่าปัจจัยสำคัญที่มีต่อการพัฒนาสถานศึกษาดีเด่นด้านพลังงานมีปัจจัยด้านบุคลากรในสถานศึกษาและองค์ความรู้ด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมซึ่งทั้งสองปัจจัยเป็นสิ่งสำคัญที่จะขับเคลื่อนให้เกิดพฤติกรรมการใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่าเกิดประสิทธิภาพสูงสุดและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมไทยต่อไป